ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขตห้า พรรคเพื่อไทย ดิฉันกราบเรียนค่ะว่าเป็นความโชคร้ายของคนไทย ที่มีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านคือบุคคลที่สามารถทำให้ประเทศไทยที่เคยอยู่ในภาวะปกติ ต้องตกอยู่ในภาวะวิกฤต และแม้แต่ห้วงที่ประเทศต้องเผชิญกับภาวะวิกฤต ท่านยังสามารถบริหารประเทศให้เกิดวิกฤตซ้อนวิกฤตได้ค่ะ ดิฉันกราบเรียนว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้เพิ่งมาย่ำแย่ในช่วงการเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเข้ามาบริหารประเทศ เศรษฐกิจประเทศไทยก็โตต่ำมาโดยตลอดค่ะ เมื่อฐานเก่าของเราต่ำเตี้ยเรี่ยดิน พอมาเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งหลายสำนักคาดการณ์ว่าจะทำให้เศรษฐกิจภาพรวมในปีนี้หดตัว สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่านั้น ทำให้เศรษฐกิจภาพรวมตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานี้โตเฉลี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าที่ผ่านมาประเทศไทยแทบไม่โตเลยค่ะ ในขณะที่ประเทศอื่นแม้จะเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า เหมือนกับประเทศไทย แต่เขาติดลบจากฐานเก่าที่สูงค่ะ ทำให้ไม่บาดเจ็บหนักเหมือนกับประเทศไทย ท่านประธานที่เคารพคะ วิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ทำให้ภาคการส่งออกและการท่องเที่ยวของไทยที่เคยเป็นรายได้หลักของประเทศหายไปอย่างเฉียบพลัน เมื่อประเทศไทยไม่สามารถที่จะพึ่งพาปัจจัยภายนอกได้ รัฐบาลก็ประกาศว่าจะหันกลับมาสร้างความเข้มแข็งภายในประเทศ นั่นก็คือทำให้เศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็ง แต่ท่านประธานที่เคารพค่ะ ในความเป็นจริงก็คือ โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ที่รัฐบาลพยายามจะโฆษณาว่าให้ความสำคัญในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ เป็นโครงการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำมาแล้วกว่า หก ปีค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือประชาชนก็ยังจนอยู่ ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยก็ยังลำบาก ที่ผ่านมาค่ะมีหลายโครงการนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โครงการบริษัทประชารัฐรักสามัคคี เป็นโครงการที่สนับสนุนเงินทุนให้จังหวัดต่างๆ สร้างบริษัทมาลงทุนในรัฐกิจการวิสาหกิจของจังหวัดค่ะ โดยให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมาค่ะ กิจการของบริษัทประชารัฐรักสามัคคี ไม่ปรากฏความก้าวหน้าที่เป็นประโยชน์เลยค่ะ เมื่อมีการตรวจสอบไปกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ก็พบว่าบริษัทประชารัฐรักสามัคคีในทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ส่วนมากประสบภาวะขาดทุนอย่างหนักค่ะ ไม่คุ้มค่ากับงบประมาณที่ใช้ส่งเสริมประชาสัมพันธ์และจัดอบรมตามงบประมาณของจังหวัดเป็นอย่างยิ่ง โครงการต่อมาค่ะ โครงการตลาดประชารัฐ เป็นโครงการที่ใช้งบประมาณเพื่อสร้างและปรับปรุงพื้นที่การค้าตามตำบลและก็อำเภอต่างๆ ทั่วประเทศกว่า หกพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งค่ะ โดยอ้างว่าเป็นการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย และเพิ่มพื้นที่การค้าให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อย แต่ท่านประธานที่เคารพคะดูในสไลด์แรกของดิฉันค่ะ นี่คือสภาพของตลาดประชารัฐค่ะ ตอนนี้ตลาดประชารัฐได้กลายเป็นตลาดประชาร้างไปเรียบร้อยแล้วค่ะ บางแห่งนะคะมีหญ้าขึ้นรกชัดค่ะ กลายเป็นพื้นที่ร้างถูกปล่อยวิ่งไว้ค่ะ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ โครงการนี้ใช้งบประมาณไป ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท แต่พบว่าสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้เพียง หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทค่ะ พูดง่ายๆคือผลทางเศรษฐกิจติดลบอย่างรุนแรงค่ะ ดิฉันขอสไลด์ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งโครงการค่ะ โครงการเน็ตประชารัฐ โดยกระทรวงดี อีค่ะ ได้ว่าจ้างบริษัท ที โอ ที จำกัด มหาชนได้วางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหมู่บ้าน ใช้งบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ อ้างว่าเพื่อให้ครอบคลุม สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หมู่บ้าน เฉลี่ยแล้วค่ะ หนึ่งหมู่บ้านใช้งบประมาณไป ห้าแสน บาทค่ะ แต่พบว่าโครงการนี้ใช้งบประมาณสูงเกินจริง แต่คุณภาพต่ำเกินมาตรฐานค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังพบว่ากสทช.ได้เข้าไปตั้งเสาแล้วก็เครื่องส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในหลายพื้นที่ใช้งบประมาณไปกว่า เก้าพัน ล้านบาท ผ่านมา สาม ปีค่ะ จนถึงทุกวันนี้กลายเป็นแค่อนุสาวรีย์ประจำหมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะทางสสพรรคเพื่อไทยได้ไปลงพื้นที่นะคะ ตอนทุกวันนี้ค่ะก็ยังไม่สามารถใช้การได้ ดิฉันขออนุญาตนำสไลด์ลงก่อนนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะอีกหนึ่งโครงการที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ ที่ดำเนินการผ่านกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม กองทุนนี้จัดตั้งขึ้นภายใต้พระราชบัญญัติการจัดประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลค่ะได้อ้างว่าโครงการนี้ช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ถูกจุด ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ และที่สำคัญค่ะได้ดำเนินการด้วยความรัดกุมโปร่งใสตรวจสอบได้ แต่จากเอกสารรายงานของสำนักงานการตรวจเงินแห่งชาติหรือสตงที่อยู่ในมือของดิฉันในขณะนี้ค่ะ ชี้ชัดค่ะว่าโครงการบัตรคนจนที่ดำเนินการผ่านกองทุนประชารัฐนี้แท้จริงแล้วขาดความโปร่งใสไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่สามนะคะ สำนักงานการตรวจเงินแห่งชาติค่ะ ได้มีรายงานของผู้สอบบัญชีลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสนอปลัดกระทรวงการคลัง ในหน้าแรกนะคะ ย่อหน้าที่สองระบุไว้ชัดเจนค่ะว่าไม่สามารถแสดงความเห็นต่อรายงานการเงินของกองทุนประชารัฐในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ เนื่องจากไม่สามารถหาหลักฐานการสอบบัญชีที่เหมาะสมอย่างเพียงพอเพื่อเป็นเกณฑ์ในการแสดงความเห็นต่อรายงานการเงิน ในเอกสารค่ะยังได้ระบุถึงเกณฑ์การไม่ใช่ไม่แสดงความเห็นอีกนะคะว่าเพราะว่าสตงเองไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงฐานข้อมูลเกี่ยวกับผู้ผ่านหลักเกณฑ์และมีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและฐานข้อมูลการใช้สิทธิ์ในการจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระหว่างปีงบประมาณทำให้ไม่สามารถตรวจสอบความมีอยู่จริงและเกิดขึ้นจริงของค่าใช้จ่ายจำนวนดังกล่าวได้และสตงไม่สามารถใช้วิธีตรวจสอบอื่นให้ได้มาซึ่งหลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอได้ นอกจากนี้ค่ะในท้ายของเอกสารรายงานฉบับนี้ก็ยังระบุเพิ่มเติมอีกค่ะว่าการจัดทำรายงานบัญชีกองทุน ไม่เป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐและนโยบายภาคบัญชีภาครัฐพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และไม่เป็นไปตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กคศูนย์สี่สองสามจุดสามทับวแหวนสองหกเจ็ดลงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องคู่มือการบัญชีภาครัฐสำหรับส่วนราชการ ท่านประธานที่เคารพคะชัดเจนนะคะว่า โครงการนี้ขาดความโปร่งใสค่ะเฉพาะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีเดียวค่ะกองทุนประชารัฐ ใช้เงินไปแล้วกว่า เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทเศษค่ะ โครงการนี้ใช้งบประมาณไปเกือบแสนล้านบาทนะคะแต่กลับไม่สามารถตรวจสอบได้แบบนี้หมายความว่าโครงการนี้ ส่อไปทางทุจริตหรือไม่ แถมชื่อกองทุนนี้ค่ะ กองทุนประชารัฐชื่อยังไปคล้องกับพรรคชื่อพรรคการเมืองบางพรรคค่ะ ดิฉันไม่ได้กล่าวหานะคะว่ารัฐบาลใช้เงินรัฐไปหาเสียงแต่ถึงท่านจะทำอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าพี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดิฉันก็ไม่ว่าค่ะแต่ทุกวันนี้ใช้เงินไปมหาศาล พี่น้องประชาชนก็ยังจนอยู่ยังลำบากอยู่ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงต่อสภาแห่งนี้ค่ะว่าแท้จริงแล้วตั้งแต่มีการตั้งกองทุนประชารัฐนี้ขึ้นมามีการใช้เงินไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ และเพราะเหตุใดถึงไม่มีบัญชีรายงานต่อสตงคะ แสดงว่ากองทุนประชารัฐไม่ทำรายการบัญชี และใช้เงินไม่ถูกต้องตามกฎหมายวินัยการเงินการคลังหรือไม่ ในเมื่อว่าสตงตรวจสอบไม่ได้ ทางกองทุนเองก็ทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้แล้วรัฐบาลยังจะอุดหนุนกองทุนนี้อยู่อีกหรือคะ และที่สำคัญค่ะขอให้พลเอกประยุทธ์ได้ชี้แจงค่ะว่า ทำไมตั้งแต่มีโครงการประชารัฐต่างๆขึ้นมา พี่น้องประชาชนค่ะ กลับลำบากมากขึ้นทั้งที่วัตถุประสงค์ของโครงการบอกว่าเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มศักยภาพให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ในทางกลับกันค่ะบริษัท ยักษ์ใหญ่บริษัทเจ้าสัวกลับยิ่งมั่งคั่งขึ้น แท้จริงแล้วค่ะท่านจงใจใช้คนจนเป็นเครื่องผันเงินให้กับเจ้าสัวใช่หรือไม่ ถ้าปล่อยให้พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศต่อไปแบบนี้นะคะจากที่เคยพูดกันเล่นๆว่าได้บัตรคนจนจะกลายเป็นบัตรขอทานดิฉันเกรงว่าอาจจะกลายเป็นเรื่องจริงได้ค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะในอดีตค่ะประเทศเมียนมากับประเทศฟิลิปปินส์เคยมี จี ดี พี ที่สูงกว่าไทยค่ะต่อมาประเทศไทยก็พัฒนาเศรษฐกิจประเทศจนสามารถแซงสองประเทศนี้ได้ เราเคยไปไกลถึงขนาดที่ว่าตั้งเป้าหมายจะเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย แต่ดูสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยในตอนนี้ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ เรากำลังกลายเป็นเต่าแห่งเอเชียค่ะ คลานต้วมเตี้ยมค่ะหยุดอยู่กับที่ รอให้ประเทศอื่นแซงประเทศไทยไปทีละประเทศทีละประเทศบางครั้งถอยหลังให้เขาแซงได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำค่ะ ในห้วงเวลาที่ประเทศไทยค่ะต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ทางด้านเศรษฐกิจมากที่สุด เรากลับต้องทนอยู่กับผู้นำที่ ไม่มีความรู้ความเข้าใจในด้านเศรษฐกิจเลย และในห้วงเวลาที่ประเทศ ต้องการผู้นำที่สร้างความหวังนำให้ประเทศพ้นจากวิกฤตเรากลับได้ผู้นำ ที่คอยสร้างแต่ความหวาดกลัวให้กับประชาชน หลายคนบอกค่ะว่า เดือนกันยายนนี้ได้กลิ่นอายของรัฐประหารแต่ดิฉันขอกราบเรียนค่ะว่าการทำรัฐประหารในครั้งนี้ไม่ได้ง่ายค่ะ วันนี้นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนเขาตื่นรู้กันหมดแล้วค่ะ และที่สำคัญค่ะการทำรัฐประหารในอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นการยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งเขาก็ได้เข้ามาบริหารประเทศจนเศรษฐกิจดีขึ้น ทหารเข้ามากินบุญเก่าของรัฐบาลที่มาจากประชาชน แต่วันนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าค่ะ การทำรัฐประหารจะเป็นการซ้ำเติมประเทศค่ะเราจะไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ให้ลูกหลานในอนาคตได้ จะมีประโยชน์อะไรคะ ที่ท่านจะทำรัฐประหารเพื่อรักษาอำนาจบนซากปรักหักพังของประเทศ ท่านประธานที่เคารพแม้ว่าดิฉันจะกังขาถึงที่มาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารที่กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ดิฉันไม่กังขาถึงการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์เลยแม้แต่น้อยค่ะ ตั้งแต่การทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วค่ะว่า บริหารล้มเหลวทุกอย่าง มีแค่อย่างเดียวค่ะที่พลเอกประยุทธ์ทำสำเร็จคือการทำรัฐประหาร ตลอด หก ปีที่ผ่านมาค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พิสูจน์แล้วว่าท่านอยู่เพื่อรักษาอำนาจของตัวเองและพวกพ้อง ไม่ได้อยู่เพื่อแก้ปัญหาของประเทศชาติ ไม่ได้อยู่เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยดีขึ้น แล้วท่านจะอยู่ไปทำไมคะ ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เสียสละ ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะท่านคือศูนย์รวมของปัญหาบ้านเมืองในขณะนี้ค่ะ ขอให้พลเอกประยุทธ์ได้ประกาศลาออกต่อหน้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ หรือท่านจะลงลายมือชื่อ ก็ได้ค่ะ เพื่อให้ท่านสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ดิฉันได้ ทำหนังสือลาออก มาให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรียบร้อยค่ะ ดิฉันกรอกรายละเอียดเรียบร้อยทุกอย่างค่ะ เสียดายท่านไม่ได้อยู่ในสภาแห่งนี้ จะขออนุญาต นำส่งท่านประธานผ่านไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพียงแค่ท่านลงนามในหนังสือฉบับนี้ค่ะ ก็จะสมบูรณ์ เพียงแค่ท่านลาออกค่ะ ก็จะสามารถพาประเทศออกจากวิกฤตการเมืองครั้งนี้ได้ ท่านประธานที่เคารพค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตผู้บัญชาการกองทัพไทย ได้เคยให้สัตย์ปฏิญาณไว้ว่า แม้แต่ชีวิตท่านก็สามารถพลีเพื่อแผ่นดินนี้ได้ค่ะ แต่วันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ต้องไปรบให้เสียเลือดเสียเนื้อที่ไหนค่ะ เพียงแค่ท่านประกาศลาออก หรือเพียงแค่ท่านหยิบปากกาค่ะ จรดปลายปากกาลงในเอกสารที่ฉันจะได้นำส่งท่านประธานไปค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ ก็ถือว่าท่านได้เสียสละต่อแผ่นดิน ครั้งยิ่งใหญ่เพื่อชาวไทยทั้งประเทศ ลาออกเถอะค่ะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานในอนาคต ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ต่อไป